กันเลย
ดิบ
นี่เลยพริกแกงใต้ครับผมวันนี้พริกแกงคุณเอกชัยนะครับผมศรีวิชัยนะตัวนี้นะของเขาเลยน้ำปฏิเสธ
น้ำเปล่า
ใบมะกรูดนะผมน้ำมันแพทย์
เฮิร์
พืช
พืช
นี่ไก่ครับผมเราใช้น่องไก่รู้ไหมทำไมเราถึงใส่ถุง
ทำไมอ่ะ
เรากลัวท้องครับผมเราป้องกันเชื้อโรคได้ด้วยนะครับผมนี่ไก่เลยแล้วเราจะมาทำไก่สับกันให้ดูนะครับผมวันนี้
โอเค โอเคโอเค
มาเริ่มเลย มีใครอยากคุยกับเสี่ยแก้วก่อนไหมจอมมารบูร่างใหม่โอ้โห YouTube นะครับตอนนี้คนดู800 คนนะผมอันนี้เพจนี้ไม่มีคอมเมนต์เลยเนาะ พี่อ่านให้หน่อยที่น่ะสวัสดีครับคุณสู่คนสมพรนะครับผมสวัสดีนะครับคุณอะไรนะ
พิมพ์แล้วพิมพ์ คุณพิมพ์มาสอง
สวัสดีลูกค้าพี่หน่อยสิ อย่าเราอย่ามากักกันสิเรามากักกันสิ นี่ครับผมไก่เราใช้2น่องเลยเนาะ
เอ้า สวัสดีดิ เขาบอกแล้วยังยืนนิ่งอีก
ใช่
มาภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
เริ่มเหมือนแล้ว ขอถังขยะก่อนนะครับผมนี่เขาทิ้งถังขยะก่อนนะ
สวัสดีคุณแอปเปิลจ้า
นี่นะครับผมเราจะมาผัดไก่ ปึ๊บ หั่นไก่ก่อนส่วนมากเขาจะหั่นชิ้นโตๆใช่ไหม
สวัสดีคุณแพรทองด้วยนะคะ
ไม่หวัดดีคุณลำไยเลยอะเราอะ
ไหทองคำ ไม่ใช่ นี่ครับผมเราก็จะ
ตึ้ง
นี่ ไก่เราจึ้งมากครับผม
ทำไมต้องจึ้งอะครับ
ก็มันอัศจรรย์ชาละโว
โอเค
ชิ้นใหญ่มันจะสุกไหม
ก็นั่นน่ะดิ
ขอครึ่งไงไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่จักรกินหมด
สวัสดีคุณสายลมแห่งรักค่ะ
อืม
เรามาทำกันเรียวๆเลยนะผมวันนี้เรียวๆเลย โอ๊ยโอ้โหนิ้วหายเลย ตายเข้ามาอยู่ในไก่แล้ว ไม่ฮานะผมไม่ฮา นิ่งนะผมนิ่งนะ เขาไม่จักไม่มีคนดูเลยเหรอ 3,000 แล้วมั้งน่ะอ่านไม่ทันใช่ไหมเข้าใจแหละดูออก
ใช่
สวัสดีคุณแพรพลอยจ้าสวัสดีลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีพี่วรารักษ์ครับ
เออ อ๋อเอ้ยนั่นไง ไปดันมันทำไมอ่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สงสัยจะแรงไปขออนุญาต
แรงๆอะชอบ
ชอบแรงๆใช่ไหม
ใช่
ถึงดีโอเครู้ชอบแหละรู้นี่
เราทำกันสดๆกันให้เลย
ใช่ บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าเป็นไก่จริงไง
เราผัดให้ดูกันเลยนะ
ใช่
เราไม่ไปซื้อตาม
อันนี้ไก่นี่เรามาจากชิโนฟาร์มเลยนะครับผม
ร้าน
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
จากฟาร์มไก่
อ๋อ
อันนั้นชิโนฟาร์มคือวัคซีนแล้ว
เอาเหรอ
<laughs> สวัสดีคนดู670คนค่ะ
อืม อืมอืม ขออนุญาตดันแป๊บนึง
แอดมินบอกว่าเมนูว้าว
นี่ไงว้าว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 วันนี้ว้าวว้าวนะหัวข้อเราว้าวทั้งวันนะวันนี้ ไม่อยากออกนอกบ้านนะครับผมแป๊บนึง
ก็ใช่ไงไม่อยากออกไปกินข้าวนอกบ้านไง
โอ้ไก่ไม่ตาย เสียดายมากเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับผม ปึ๊บแล้วมดก็ขึ้นใช่ไหม
นั่น ใช่
เสร็จแล้วนะครับผมนี่เลยขั้นตอนต่อไปนะครับไม่มีอะไรยากครับผมง่ายๆใครก็ทำได้ครับผมเปิดกระทะนะครับผม ติดไหมติดแล้ว
สวัสดีคุณมูมินะค่
เปิดแล้ว
ใช่สวัสดีนะครับผม
ะ
ขาดไม่ได้เลยต้องมีตะแหลวนะครับผม
ตะหลิว
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเราอยู่กับน้ำช้อนนะผมน้ำช้อนตัวนี้นะขวดละ69 บาทนะผมใครผัดก็อร่อยใครกินก็อร่อยแซ่บงัวแซ่บควายตายงัวล้มเลยนะผม
ขวดวัวตายควายล้ม
อ๋อเหรอ เลยแล้ว
มือเลือดเหรอคะ
ไม่ใช่ นี่เลยเราใส่น้ำมันสกัดจากพืชไปเลยนะผม
ผัดไก่พริกแกงใต้ใส่ซอสผัดตามสั่ง
ใช่ ใช่ใช่แล้วใส่ซอสผัดตามสั่ง ใครสนใจนะครับผมมาไปทำตามได้เลยนะครับเสี่ยแก้วไม่ห่วงนะครับผม พริกแกงนี่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับผม
สวัสดีคนดู740 ค่ะ
โอ้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานนักร้องสาวในอ้อมแขนแฟนๆนะผมตั๊กแตนชลดานะครับผม การนี้ไก่เราจึ้งมากวันนี้เราใช้ไก่ นี่สะโพกนี่ตัวเมียนะไม่ใช่ตัวเมียหรอก
พูดเองคุยคนเดียวเลยนะ
โอเคโอเคครับ
ถามดิ
เราทำได้สิครับผมเพราะว่า
อิสลามทานได้ไหมคะ
มาใช้น้ำมันพืช
เราใช้น้ำมันพืชนะครับผมเราก็น้ำซอสนี่ก็มีพวกซีอิ๊วขาวแค่นั้นเองครับผมไม่มีอะไรมากมีน้ำหอยใช่ไหมซีอิ๊วขาวเฮ้ยซีอิ๊วขาว
ฮะ
เสี่ยแก้วเก่งทุกเมนู
ครับผมต่อไปนี่เราก็ใส่นี่เลยครับผมขาดไม่ได้เลยครับผม พริกแกงนะครับผม เราจะผัดพริกแกงให้สุกก่อนนะครับผม
เห็นไหมล่ะ
อ๋อ พริกแกงใต้เขาจะเน้นน้ำมันเยอะๆใช่ไหมน้ำมันเยอะๆใช่ไหม
ใช้ไวไฟไหน
หอมแล้วอ่ะ
ที่ว่าแบนเปล่า ไม่รู้ อ้าวดูไม่ได้แล้วขึ้นไป
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
สวัสดีคุณบางออนนะคะสวัสดีเด็กอ่างจ้า
เด็กอ่างทองอะเนาะ
<laughs>
มาแล้วมาแล้วกินมาแล้วบอกแล้ว อร่อยแน่นอนนะผมอร่อยแน่นอน เรามีแค่น้ำซอสตัวนี้ขวดเดียวแล้วขวดละ69 บาทนะครับใครสนใจสั่งได้เลยครับผมทำได้หลัง
คุณจิราวันบอกว่าเป็นตาแซบแท้เสียหิวหิว
ว้ายนี่แหละครับผมเดี๋ยวตักเตรียมข้าวไว้รอแล้ว
นี่ซอสผัดตามสั่งเรานี่
เสียงเพลงบิ้วอารมณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้เราเพลงใต้เนาะตอนแรกเราจะเปิดหมอลำนะมันกลัวมันไม่เข้าไง ผมก็คนใต้เหมือนกันนะผม
ใต้ไหนครับ
ใต้สะดือ
ใต้ชัยภูมิ เอาที่สบายใจนะผม ที่เราปล่อยอิสระเสรีนะครับผมเราจะไม่บีบบังคับกันเนาะ
คนอย่างนี้องค์กรแล้วต้อง
นี่ พริกแกง
มาแล้วไก่เรามาแล้ว
เย้
พริกแกง
ว้าวว้าวว้า
พริกแกงใส่พริกใส่ไก่เข้าไปเลย
ว
เหลืองอื้อหือ
น่ากินเนาะ
นี่แหละของแท้เลยครับผม นี่แหละครับเราจะผัดไก่ให้แสกนะครับผม
สุก
สุก
โอเค นี่เข้ามารับชมกันใกล้เลยน้ำจอดน้ำจอดเอามาผัดใกล้ๆน้ำจอดดีกว่า
เราต้องใช้เวลาผัดไก่อีก1วันนะครับ
ใช่
มันถึงจะสุก เพราะว่าวันนี้วันพฤหัส
อ๋อมันพฤหัสโอเคตามนั้นแหละครับ
วันนี้วันพฤหัส
ตามไม่ทันนี่หว่า วันนี้วันพฤหัสแล้วเหรอนึกว่าวันจันทร์นี่หว่า
เขาเล่นอย่างนี้
พี่เขาบอกรอยจังหู้
ใช่ใช่ร้อยจังหู
ฮะหูอร่อยเหรอ
อร่อยถึงหู
อ๋ออร่อยถึงหู
สวัสดีคนดูทั้งหมด950คนนะคะฝากกดไลค์กดแช่ร์ให้
ใช
ทีมงานคุณแม่ตั๊กแตนชลดาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ใช่
สวัสดีคุณบางออนนะคะ
เราจะผัดไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าใกล้จะสุกนะครับผม
ไก่จะสุก
โอเค
อีก24กี่ชั่วโมงอะถึงจะสุกเนี่ย
มีเดี๋ยวเราจะใส่น้ำนะน้ำต้ม
ฮะ
น้ำต้ม
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำต้ม ผัดอีกหนึ่งวันเลยใช่ไหมอย่างนั้นรอไก่สุกครับผมแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับยัง
ไม่ใช
ยัง
อ๋อ
่
ทีมงานยังกินข้าวอยู่
โอ้ยังกินไง
คุณอาจบอกว่าโอ๊ยหิวเข่า
หิวเข่าอ่ะสันว่ะ คนก็ไหนนี่ หิวเข่านี่
ไม่แค่ที่บอดได้นั้น
น่ากินเนาะ
เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับผม
แล้วก็คลิปเราแบนหมดแล้วเนี่ย
ยัง
ไม่ได้แล้ว
สุกพรุ่งนี้ค่ะเสีย
โอเค
ใช่ใช่ศุกร์พรุ่งนี้แหละวันนี้วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสทั้งวันด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มีวันศุกร์เลย
ใช่
ไม่มีวันพุธด้วย
อืม
สวัสดีคุณสุวิทย์นะคะสวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณทีมงานของคุณแม่ตั๊กแตนชลดานะคะ
ใช่ เราจะผัดนานนิดนึงนะวันนี้เราใช้พริกแกงใต้นะครับของวันนี้ของคุณเอกชัยนะครับเอกชัยศรีวิชัยนะวันนี้เราไม่ได้เอาถุงมาให้ดูเนาะ ของพี่เขาเลยอร่อยแรง อร่อยตอนแรงใช่ไหมอร่อยแรงเนี่ยแปลว่าอะไร
ลอยแรง
ร่อยแรงร่อยแรงร่อยตอนแรงเนี่ย
ภาษาใต้ไง
เหรอ
ใช่คืออร่อยมากอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อคนก็ไหนเนี่ย
คนบุรีรัมย์
คนบุรีรัมย์
ไม่ก็ดูจากไอ้ที่ลูกค้าคอมเมนต์มาไง
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับผัดพริกแกงใต้นะเคยไปกินนะครับผมจำภาพได้ว่าน้ำมันมันจะออกแย้มๆหน่อย
คุณวรรณ
เยิ้ม
เยิ้ม
ภาบอกว่าผัดใส่ลูกตอนนี้ร้อยแรงเลยค่ะได้
รอ
อืม
แรงอะไรนะ
สตรอเบอรี่ช่วงนี้เป็นแพงนะครับผมคุณพี่นะ
สตอ
อ๋อส
ลูกส
ใส่ลูกเนียงได้ไหม
ตอ อ๋อไอเราก็นึกว่าสตรอเบอรี่ตายห่าแล้ว
ตอ
ก็น่าลองดูนะเหมือนเดิม
เราก็ว่าทำไมมันอยู่ตลาดมันลูกแดงๆเพราะว่าผัดอันนี้ทำไมลูกมันสีเขียวอ๋อมันคนละตอเหรอ
ใช่สตอกินแล้วอร่อย
เราต้องเติมน้ำปฏิเสธทั้งนิดนึงนะครับผม
น้ำเปล่า
1ช้อน
มีน้ำเปล่าที่เราเตรียมมานะครับน้ำเปล่าเราเตรียมมา
2 ช้อน เราจะผัดจนกว่าไก่จะแห้ง
เปิดเพลงเข้ากันมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ อ้าว <laughs> ดันใหญ่นะเราชอบดันนะ
คนดูสวัสดีนะคะสวัสดีคนดูทุกๆคน900คนนะคะ
หอมอ่ะ เสร็จแล้วตักใส่จานช้อนจานได้เลยนะครับผม
รออีกนิดนึงดิ
โรยอันนี้ก่อน
อ้าวไม่มีใครทักเลย <laughs> รอยนี่อะไรน้ำจอสยังไม่ได้ใส่เลยโอ้ยตาย
เอาเหรอ
เออ
แล้วไม่มีใครทักเลยไก่มันยังไม่สุกนะครับผม โอ้จะนั่งเอาฮาครับนั่งบนลังเนาะ
คุณปุ้ยบอกว่าแลนาคนผัดตี ภาษาพูดภาษาใต้ไม่ออกอ่ะ
ไม่
คือเขาบอกว่าขอดูคนผัดได้ไหมท่าทางหลอยลาว
พี่แมว นี่ไงมานี่ไง
นี่หน้าตาคนผัดเรานี่เอง
หล่อเหลานะครับผมที่หล่อเล่านะครับหล่อเล่านะครับผม
คล้ายๆเหมือนว่าหน้าตาหล่อเหลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กินน้ำต้มมา
<laughs>
<laughs> นี่เราใส่ไปเลยครับน้ำซอสนะครับผมเราใส่ไปเลย
น้ำซอสอะไรคะ
ซอสผัดตามสั่งนะครับผม อันนี้เราใส่ใจไม่ใส่ไข่นะครับผม
ใส่ไปแล้ว
นี่เราใส่ประมาณ2ช้อนนะครับผม
ร้อน
ใส่ใจไม่ใส่ไทย
ใส่ใจได้แค่มองถ้าไม่ซื้อไปลองจะรู้ได้ไง
เออ
ใช่ใช่ใช่นี่เลย พริกแกงเริ่มแตกแล้วครับผม เราจะผัดนะครับผมตอนนี้เราจะใช้คำว่าผัดจริงๆนะเราผัดตลอดเวลานะผม เราเปิดพัดลมแรงไปนี่แก๊สปลิวออกหมดเนี่ยกระทะร้อนช้าเนี่ย
<laughs> เกี่ยวเหรอ เกี่ยวไหม สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะสำหรับ่คนที่เข้ามาใหม่เราขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ใช ใช่ครับผมกดไลค์กดแชร์ไปเลย นี่เลยเราจะผัดพริกแกงให้มันเข้าเนื้อไก่นะครับผม
ฉันสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหม
ได้ครับผม รายละเอียดอยู่ข้างล่างนั่นแหละเดี๋ยวแอดมินเขาจะบอกให้นะผมรายละเอียดว่าเราใส่อะไรไปมั่งเนาะ เราดูเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วไปดูใต้เขาเรียกใต้อะไรนะ
ใต้คอมเมนต์
ใต้ลิงก์นะมันจะมีใส่รายละเอียดให้อะ
เออ
ใช่เราปักลิงก์ไว้แล้ว
YouTube เขาจะมี ประมาณนั้นแหละเราหางานให้แอดมินอะเนาะ แอดมินไม่มีอะไรมากนะผมมีไก่มีพริกแกงนะผมมีน้ำเปล่านะครับมีใบบักแกดนะครับผม
อืม
คืออะไรมะกรูด
บักกูด
เขาบอกกาแฟ2กล่อง
กาแฟสองกล่องสนใจจิ้มที่ลิงก์ได้เลยครับผมสั่งได้เหมือนกันครับผมสั่งในเพจไหนก็ได้นะครับผม
ถูกต้อง
เป็นผลิตภัณฑ์ของพี่แตนสั่งเพจไหนก็ได้ครับผม
นะ
เราอยากชิมอ่ะเราขอชิมได้ป่ะเพราะเราไม่เคยผัดไง
ชิมเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลย
นี่นัด
คุณปุ้ยตลกคุณปุ้ยบอก5555
อร่อยเสย
อร่อยเคย
ว้า อร่อยแทบงัว แทบงัวตายควายล้มนะครับผม
พูดภาษาใต้สิ ร้อยแล้ว
น้ำต้ม <laughs> ได้คำเดียวครับน้ำต้มมันชอบมันอยู่ในชีวิตจิตใจเลยน้ำต้มเนี่ย
ไม่ใช่ อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
ชิมได้ไหม
ชิมแล้วเอาน้องฟ้าเอาช้อนนู่นเลย
ไม่มีพริกแกงอ่ะสมอง
เอาก็เรากินผัดพริกแกงโอ้โหผสมเรียบร้อย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรมันเป็นพริกแกงไง
อ่ะชิมเลยเอ้ยไม่ได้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 
อืม
เดี๋ยวโดนบูลลี่
อร่อย
อร่อยดิ
อร่อย
ใส่น้ำเปล่า1ช้อนพอดี อร่อยแรง อร่อยตอนแรงนะผม
อร่อย
ไก่น่าจะแสกแล้วล่ะ นี่เลยพอสุกแล้วนะผม ขั้นตอนต่อไปครับผมดูให้ดีครับผม ปุ๊บ
โอ้
ไม่มีใครดูครับไม่ฮาใช่ไหมครับผม
คุณวรรณภาบอกแลหน้าคนผัดนุ้ยว่าลอยแรงถึงกานุ้ยเนียงสักฮิตนะเข้ากันดังครอก
ดังครอกเลยเหรอมีแต่ดังโบร
สวัสดีพี่พรทิพย์กระบี่ครับ
นี่นะครับผม นี่ สวัสดี
นี่ไง
อุ้ย 3,000คนเลยอ่ะ
พี่น้องชาวใต้ด้วยนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาวใต้นะครับผม ครั้งแรกที่เสี่ยแก้วทำนะครับผมนี่เลย เพราะเราผัดไม่เป็นแต่ว่าเราใส่น้ำซอสผัดยังไงมันก็อร่อยอ่ะยังไงก็ร่อยแรงครับร่อยตอนแรงนะผมร่อยแรงนะผมร่อยแรงร่อยเหลาร่อยอะไรก็ไม่รู้
น้ำอะไรน้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำต้ม
จะใส่ด้วยไหมล่ะ
คนผัดไม่เป็นก็กินได้ครับผม
เดี๋ยวอันนี้น้ำเปล่าหรือน้ำ
ไอ้น้ำพริกแกง
นี่ไง เสร็จแล้วเราไม่มีอะไรมากครับปิดกระทะ
หา
นี่แล้วเราจะตักแล้วเคลียร์ออกเลย มาใส่นี่น้องแฟะ ใส่เข้ามาข้างในเลยจ้ะ ใส่มาสิจ๊ะใส่เข้ามาสิพี่เขารออยู่เนี่ย
ใส่ใจ
พันผือก็โรยใส่ซอสช้อนเดียวพอ
ใช่ช้อนเดียวร่อยแรงครับร่อยแรง
นอนราดกับข้าวสวยเนาะ
เหมือน กินกับข้าวเหนียวมันจะเข้ากันไหมอ่ะ
แล้วแต่คนชอบ
ใช่แล้วแต่คนชอบ
ถูกต้อง ตัวเรากินกับข้าวอะไร
ข้าวสวย
ทำไมเราไม่ชอบอ่ะ
แต่ผมชอบข้าวเจ้ามากกว่า
โอเค
ไม่ข้าวสวยก็คือข้าวเจ้านั่นแหละพี่ปุ้ยถามว่า
ไม่เหมือนข้าวสวยก็ข้าวสวย
อืม
ถามเรื่อง
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าดิ
อืม
กาแฟหน่อยนี้ให้นมลูกทานได้ไหม
ข้าวสวยคือตอนบ่ายนะพี่เก้า
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะคุณพี่ขาไม่ได้นะคะคุณพี่ปุ้ย
ไม่ได้ครับ ต้องพาลูกไปอำเภอก่อน
ทำไมอ่ะ
ไปหย่านมไง
โอ้ย ยังไม่จดเลยอ่ะ
ยังไม่จบเหรอเอา
อย่าเหรอ
ทานไม่ได้นะคะพี่ปุ้ยค่ะต้องรอให้ลูกหย่านมก่อนนะคะถึงจะทาน กาแฟเราได้นะคะ
เด่นเงี้ยแย่เลย
โอ้ยพริกแกงเฮียเอกก็อร่อยเหมือนกันเนาะ พี่เอกชัยของเรานะครับอย่างเงี้ย
พี่เอสุภาชัยเหรอ
เอกชัย
อ๋อ
ไม่รู้จักพี่เอกชัยศรีวิชัยแก ร้องเพลงอ่ะรักเกิดที่บ้านเก่าอ่ะ
อ๋อ
อย่าโอเคทำต่อครับตัดต่อครับ
ทำต่อทำต่อทำต่อ
ทำต่อครับ
ไม่มีใครไปรัก
ทำต่อ
ทำต่อครับ
เกิดที่บ้านเก่า
ทำต่อครับทำต่อ
บอกว่าไม่ใช่รักเก่าที่บ้านเกิดเอ้ยโอ้โหนี่เลยครับผม
โอ้
น้ำซอสผัดตามสั่งนะครับใครผัดก็อร่อยใครกินก็อร่อยครับแซ่บงัวควายตายงัวล้มเลยนะครับผมนกบินผ่านลงล่วงลงมากินนะครับผม
สวัสดีพี่ดาวรุ่งครับ
นี่ทำมาแล้วผม กดไลค์กดแชร์นะครับขวดละ69 บาทไม่แพงอย่างที่ท่านคิดนะครับผมหนึ่งกระทะผัดได้ตั้งหลายกระทะเฮ้ยหนึ่งขวด
กระเพรา
กระทะ
อ๋อ
ผัดได้ตั้งหลายกระทะหนึ่งกระทะผัดได้ตั้งหลายขวดนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งขวดผัดได้หลายกระทะโอ๊ยถูกยังโอ้ถูกแล้ว
โอเค เออ ถูกแล้วโอ
พี่
โอเค
เค
ชาติบอกว่าได้ข้าวสวยสักจานอร่อยจังฮู้
นี่กับข้าวมื้อเที่ยงเรานี่เอง เต้นไปเถอะเขา เต้นไปเต้น
ไม่มีใครถ่ายผมเลยเหรอ
ไม่มี
โอ้ยตายแล้ว
เขาถ่ายแต่กับข้าวนี่
มาเรายกใส่หน้าเราก็ได้ใครอยากเห็นหน้าเรานะครับเดี๋ยวนี้เลยนะผมนี่เลยซอสผัดขวดเดียวครับจบครับแซ่บงัวตายควายล้มนะครับนกบินผ่านยังแอบวิ่งมากินนะครับผม
เกี่ยวเลย
พูดไปแล้วแล้วเธอหน่อยอย่าเอาสาระไม่ได้หรอกสาระมันอยู่ในขวดนี่นะครับผมสาระอยู่ในขวดนะครับผมว้าวว้าวว้าวนะครับผมโอ้โหตายแล้วยิงมาแต่ละมุกนะครับผมวันนี้เราขอจบคลิปจบไลฟ์กันแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับเจอกับบูจอมมารบูร่างใหม่ได้วันพรุ่งนี้นะครับผมว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวผม